เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อืออืออือ คักแท้เจ้านี่เฮ้
อยากกินที่กินขว้างไม่เอาไม่ได้สอนให้กินที่กินขว้าง
ไม่เอาไม่เอา อืม ไปแล้วพูดไปแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้ยสิไปใส่นอ สวัสดีค่ะสวัสดีโอ้โหสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไผมาไผมาไผมาโอ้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  สนุกสนานใหญ่เลยนะคะเออเออเออวิ่งออกกำลังกายรอบเย็นนะคะคุณยายคุณยาย โอ้ คุณยายอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย โอ้ยหมิ่ง เอาน้ำขี้ตมสาดใส่คุณ บ่ค่อยคักปานใดดอก เบิ่งเอาโลดเด้อค่ะบ่ค่อยคักปานใดเด้นี่ <laughs> ดูค่ะเมื่อกี้ฝนตกนะคะน้ำเยอะไหมโอ้โห น้อยเดียวกันเล่นได้ครับผม แน่แน่ แน่เออ คัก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  เข้ามารับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อืม พุ่นพุ่นเพิ่น มวนคัก มวนแห้งโอ้โอ้โอ้ ดูความป่วนความแสบความซ่านะคะนี่ จะขนาดไหนแม่แม่ดูเอาเองเด้อลูกช้าง สนุกสนานครับผมมวนครับมวน มีความสุขครับ เออ เออ บ่แสบ อู้แตนแตนแตน แตนตัว
ไหน
นี่แม่
บ่เจ็บปวด
แตน
ไหน เดี๋ยวไม่เย็น
เนี่ยนั่นบินออกหึงเลย
กูเสียสมาตอดมัน ออกมาลูกออกมา
มามามิ่งมามามาแตน
อุ้ย กูใจเตือนอยู่เย็น
มันอยู่น้ำอีหยังล่ะ
ใบไม้ใบไม้
โอ้ย
ถึงเตียนตลอด
ออกมาออกมาลูกออกมาเร็ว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  ฮะ เออย่านบ่บัดที่นี่หูจักย่านบ่ อุ๊ย เห็นตะบินออกหึงหึง อืม <laughs> เอ้ยเอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปเบิ่งกันน่ะห้างใหญ่บ่
นี่เหรอนี่น้อยนี่
มิ่งเจอไอ้ ขั้วหลีนะคะแตน <laughs> ขั้วหลีมิ่ง หืม เล่นน้ำแล้วก็มาเล่นทราย <laughs> เออเออเออ จะไปไหน เอ๊ะ ไปทางใดละวานั่น อืมเอาซะบ่เอาซะบ่
มันแฉะ มันแฉะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย มันแฉะ
มันแชติ
อย่ามาคิดครับ
ไปเนี่ยพ่อเนาะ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  เอ้ย คือโหดแถมิงวะ ใจร้าย
ไป
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปตั้งปุ่นแล้ว เรียบเรียบเคียงเคียงแลนปึ๊ด แม่นบ่ มาแม่นดอกครับ อย่ามาหูใจปานนั่นบ่ไปบ่ไป <laughs> เสยตุย เสยตุย รู้จักคำว่าเสยตุยไหมครับ
อุ้ย
ปุ่น อืม
อืมอืมตีตุกใช่ไหม ใช่ไหม ตุกใช่ไหม
โอ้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  เอาสะบอเอาสะบอ
อืม
ฮะฮะฮะ บ่ให้ไปทางพุ่นมาทางพี่ก็ได้มิ่งเนาะมิ่งเนาะ เอาเบิงเบิงเอา เบิงเอาเบิงเอาสิไปทางใดต่อ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาอีกแล้วกับผ้าเต้นตัวนี้ ผ้าเต้นพื้นนี่เอาอีกแล้ว จัดการเลยพ่ออ้วนจัดการ โอ้ย
ของห้องนี้ของห้องละ เอาเลยกินเลย
เอาไปให้แม่กินน้ำไปสั่นไป เอาไปให้แม่กินด้วยเด้อ
นี่เขาไม่ได้สั่งสลาน
เอาแบกมัดอ้อยแลนมึงมิ่งจะแลนน้ำบ่ อืออืออู้ คักแท้เจ้านี่เฮ้อ
อยากกินที่ยิงขว้างไม่เอาไม่ได้สอนให้กินที่ยิงขว้าง
ไม่เอาไม่เอา อืม
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เอาอีกแล้ว
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว เดี๋ยวโดนไม่เลี้ยว
นั่นนั่น มาต้องเลยพอแล้ว คักอีหลีละพุ่น
นี่นี่ โอ้ยเต่าอยู่เนาะ ตีสั่งมาจักบาทนี่นี่
ไป ไปหากองหญ้าอีกแล้วอ้วน
อืมเอา เอา
เอาที่สบายใจเลยครับ เอาเลยที่สบายใจนั่นละเจ้านาย เอาไปเอาไปเอาไปให้แม่กินด้วยถ้างั้นไปเร็ว เอาไปให้แม่กินด้วยเด้อ เล่นหลายกลัวเด้ค่ะเนี่ยว่าแม่นหยังเด้เพิ่นเล่นหลายกลัวพุ่นพุ่น อืม เออ มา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 หล่อออกมาหล่อออกมาเร็ว โอ้ยเอาพุ่น
ฮะ เอ๊ะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
ทำไม
เออ เอ้ย
ไป
พุ่นพุ่นพุ่น เจ้าอารมณ์ขี่วินมา
ไปเอาไปเลย
เอาอีกแล้วอื้อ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  อื้อ
เฮ้เฮ้เฮ้
เอาเว้ากันเบิ่งเอาเว้ากันเบิ่งเว้ากันเอา เป็นจังได <laughs> พี่ดิวครับ
เล่นบ่
พี่ดิวได้หยังครับ เขาเรียกอะไรพี่ดิว
ทำพลีน
เทมโพลีนออกกำลังกายเด้งดึง เอาให้มิ่งเล่นน้ำแน่โอ้โหโอ้โห ดูดู
อืมดิวลองดิว
เอาลองลองดูสิ เอาพี่ดิวลองดูสิ
ระวังนะมิมันหยิบปลาหมึกเห็นไปกิน
เออเออ
เออมึงเก่งรู้สึก
เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตีแล้วว่าปลาหมึก
พี่ดิวโชว์พี่ดิวโชว์
ฮะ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 
เออ โอ้ยเซ็ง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 คนอ้วน สิกล้าไปไก่บอเอา อุ้ย ลืมแล้ว เด็กหน่อยลืมแล้วไปเศร้าใบใหม่ใบนั่นเนาะกิ่งนั้นน่ะ ออกไปไปล่ะ
ยัง
ฮะ ฮะ
ตั้งไหนตั้งน้องไหน ตั้งอยู่บ่
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ